โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้มาอยู่กับเกม Free Fire นะครับผม คือผมมีปัญหาอย่างหนึ่งแล้วเว้ย เชยจะมารีวิวให้ทุกคนดู แต่โปรแกรมเป็นหาอะไรไม่รู้ มองไม่เห็นชื่ออะทุกคน อันนี้เป็นไฟล์ของพี่เกต2003นะฮะ ที่พี่เกตแจกมานะ แต่ผมไม่รู้มันเป็นอะไร มันมองไม่เห็นชื่อนะหา ติดอยู่นะฮะ ไอ้โปรนี้ติดอยู่นะ ไม่ถือว่าโปรเป็นไฟล์ ไฟล์ตัวนี้จะยิงยากหน่อยนะฮะ ยิงติดหัวเยอะก็จริง แต่ว่าแม่งยิงไม่ค่อยตาย ถ้าเป็นปืนลูกซองก็น่าจะยิงได้อยู่แล้วครับ ยิงตายยากจริงนะทุกคน เอ๊ะ เดี๋ยว ตาย ตาย ไอ้เวน <laughs> ถ้าเป็นแบบนี้ก็น่าจะเนียนอยู่แหละ นะ คนว่าเนียนไหม เฮ้ย เปิดเข้าเกมมารอบแรกแม่ง เอ้ย งงเลยอ่ะ จริง แม่งงงจริงเนี่ย เอ้ย เป็นไหนมาเป็นรอบนี้ เวนตะไลเลย มองไม่เห็นไอ้นี่ยิ่งยากด้วยท่านผู้ชม เดี๋ยวผมไปแก้ให้ใหม่แล้วกัน แก้แล้วมารีวิวให้ใหม่ โอ๊ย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 เนี่ย โอ้ เวนตะไลเลย มองไม่เห็นชื่อ ลำบากเลยครับพี่น้อง โคตรลำบากเลยพี่น้องไม่เห็นชื่อเนี่ย รอบนี้มารีวิวให้ดูแล้วกันว่ามันยิงหัวเข้าไม่เข้านะ ก็ตามที่เห็นเลยครับ อะไรมันเตือนวะเฮ้ย ถือว่าเก็ตแล้วกัน ไม่ได้อยู่เซิร์ฟไทยนะ บอกไว้ก่อนนะ ผมไม่ได้อยู่เซิร์ฟไทยนะ อย่าเข้าใจผิดนะฮะ ที่ผมมีชุดแบบนี้ได้ ไม่ได้อยู่เซิร์ฟไทยนะจ๊ะ ผมอยู่เซิร์ฟหนึ่ง แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเซิร์ฟอะไร
First blood.
สุดยอดไหมล่ะพี่น้อง
Double kill.
เรียบร้อย <laughs> ยาฮู โอเคครับ ก็คลิปพอแค่นี้ก่อนนะ ขอไปแก้การลงใหม่ก่อนแป๊บนึง <sighs> จะรีวิวให้ดูแท้ๆ แต่เกิดปัญหาซะได้ โอเคครับ ไว้เจอกันครับ